สวัสดีค่ะ วันนี้เพจ Studying English Worksheet นะคะ จะมาสอนให้ความรู้นะคะ ในเรื่องเกี่ยวกับ Passive Voice นะคะ ในส่วนของใบงานตัวนี้นะคะ จะเหมาะกับสำหรับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ขึ้นไปค่ะ ใบงานเรื่องนี้นะคะ สามารถโหลดเข้ามาศึกษาพร้อมกันได้ที่ไลฟ์ของเราจะอยู่ในกลุ่ม Worksheet ของเรานะคะ คู่มือที่ 8 ค่ะ จะเป็น Worksheet Passive Voice นะคะ ส่วนสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ต้องการใบงานของเรานะคะ ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลจนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ก็สามารถทักเข้ามาสอบถามที่เพจของเราได้เลยนะคะ ตัวนี้ก่อนจะไปทำแบบฝึกหัดนะคะ จะมีหลักการสอนวิธีการใช้ Passive voice นิดหน่อยนะคะ ในตัวนี้เราจะสอนในส่วนของ present simple กับ past simple แค่ 2 ส่วนก่อนเท่านั้นนะคะ เพราะเป็นในระดับของชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะคะ ดูตัวแรกกันเลยค่ะ ตัวนี้จะเป็น present simple นะคะ ก่อนอื่นขอเกริ่นนิดนึงค่ะ ในเรื่องของ passive นะคะ จะเป็นประโยคที่ประธานเป็นผู้กระทำsorry ค่ะ active นะคะ ถ้า active ตัวนี้นะคะ จะเป็นในส่วนของประธานเป็นผู้กระทำนะคะ โดยประโยคปกติทั่วไปนะคะ ถ้าประธานเป็นผู้กระทำนะคะ จะมีประธานขึ้นต้นก่อนนะคะ เสร็จแล้วจะตามด้วยกริยาค่ะ หลังจากกริยาก็จะเป็นกรรมนะคะ ถ้าเป็น active นะคะ ก็คือเป็นประธาน เป็นผู้กระทำนะคะ ส่วนถ้าเป็น passive นะคะ ตัวนี้จะเป็นประโยคที่ ประธานเป็นผู้ถูกกระทำค่ะ โครงสร้างก็จะแตกต่างกันนะคะตัวนี้ทีนี้มาดูค่ะ พอเรารู้แล้วว่า active คือประโยคที่ประธานเป็นผู้กระทำ ส่วน passive เป็นประโยคที่ประธานเป็นผู้ถูกกระทำ ทีนี้โครงสร้างใน present simple นะคะ ประโยคบอกเล่าของเขานะคะ ก็คือจะใช้ประธานขึ้นก่อนค่ะ เสร็จแล้วจะตามด้วยกริยา ซึ่งกริยาตรงนี้นะคะ จะเป็น verb ช่องที่ 1 หรือจะเป็น verb ที่เติม ses เข้าไปนะคะ ทีนี้พอเราเปลี่ยนจาก active เป็น passive นะคะ คือ 1 เลย เราจะใช้กรรม ใน active ขึ้นมาเป็นประธานใน passive ค่ะ เสร็จแล้วตามด้วย be ค่ะ be ในที่นี้ของ present simple ที่เป็น passive นะคะ เราจะใช้ be เป็น is am are ค่ะ ตามด้วย verb ช่องที่ 3 ค่ะ เน้นว่ายังไงยังไง passive นะคะ จะใช้ verb ช่องที่ 3 เสมอค่ะ ส่วน be อาจจะต้องดูอีกทีนึงว่า be ตรงนี้เนี่ย เราจะใช้เป็นอะไร แต่เนื่องจากตัวนี้เป็น present นะคะ be เราก็เลยใช้เป็น is am are ค่ะ ตามด้วย by นะคะ ถ้าต้องการจะระบุผู้กระทำนะคะ แล้วใส่คนที่กระทำเข้าไปได้เลยค่ะ อ่ะ เดี๋ยวลองมาดูกันเลยค่ะ ข้อ 1 ค่ะ People in Thailand speak Thai ตัวนี้ประธานคือ people นะคะ ส่วนกริยาคือ speak ค่ะ ส่วน Thai ก็จะเป็นกรรมนั่นเองนะคะ ตัวนี้ อ่ะ มาเปลี่ยนกันเลยค่ะ จาก active เปลี่ยนเป็น passive นะคะ กรรมของเราในประโยคนี้ก็คือ Thai เพราะฉะนั้นเราก็เอา Thai ขึ้นมาก่อนเลยค่ะ ทีนี้ verb to be ที่ใช้กับ Thai ก็คือ is นะคะ ส่วน verb นะคะ speak เราจะเปลี่ยนเป็น verb ช่องที่ 3 ค่ะ ก็คือเปลี่ยนเป็น spoken นั่นเอง ก็จะเป็น Thai is spoken ตรงนี้นะคะ เนื่องจากเป็นเรื่องเกี่ยวกับภาษา เราก็เลยจะไม่จำเป็นต้องใส่ by เข้าไปก็ได้ค่ะ เราแค่จะสื่อว่าภาษาไทยเนี่ยถูกพูดที่ไหน เราก็เน้นว่าเป็น in Thailand ก็พอ เพราะว่าภาษายังไงก็ต้องถูกพูดโดยคนอยู่แล้ว ไม่จำเป็นต้องใส่ by เข้าไปซ้ำก็ได้นะคะ ตัวนี้นะ ยังไงประโยคก็ยังคงความเป็น passive อยู่คือ Thai is spoken นะคะ ข้อ 2 ค่ะ People in Brazil eat black beans อ่ะ อันนี้กรรมก็คือ black beans นั่นเอง เราก็ย้ายกรรมขึ้นมาก่อนเลยค่ะ เป็น black beans ทีนี้กริยาที่ใช้ที่เป็น verb to be นะคะ เนื่องจากเป็น black beans ที่เป็นพหูพจน์ verb to be ที่ใช้จะเป็น are นะคะ ส่วนกริยาช่องที่ 3 จาก eat เราจะเปลี่ยนเป็น eaten ค่ะ ตัวนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะ เนื่องจากคนเป็นคนกินนะคะ เราอาจจะไม่จำเป็นต้องใส่ by เข้าไปค่ะ แต่เราใส่ข้อมูลเพิ่มเติมเป็น in Brazil ได้ค่ะ เป็น black beans are eaten in Brazil ก็คือถั่วดำถูกกินในประเทศบราซิลนะคะ ส่วนข้อที่ 3 ค่ะ People in Italy eat spaghetti อ่ะกรรมก็คือ spaghetti นะคะ ก็เอา spaghetti ขึ้นต้นได้เลยค่ะ ทีนี้เนื่องจาก spaghetti เป็นคำนามที่นับไม่ได้นะคะ verb to be เราจะใช้กับ is ค่ะ แล้ว verb ช่องที่ 3 ของ eat ก็คือ eaten เหมือนเดิมค่ะ ตัวนี้เหมือนเดิมไม่จำเป็นต้องใส่ by ก็ได้นะคะ เราก็ใส่เป็น in Italy ไปเลยอ่ะก็จะเป็น spaghetti is eaten in Italy สปาเกตตีถูกกินในประเทศอิตาลีนะคะ ข้อ 4 ค่ะ People in Italy Speak Italian อ่ะกรรมคือ Italian ค่ะ เอา Italian ขึ้นมาก่อนค่ะ ตามด้วย verb to be ก็คือ is นะคะ ส่วน speak verb ช่องที่ 3 ก็คือ spoken เหมือนเดิมค่ะ อ่ะไม่จำเป็นต้องใส่ by เหมือนเดิมนะคะ ใส่ประเทศได้เลยค่ะ เป็น it เป็น in Italy อ่ะก็จะเป็น Italian is spoken in Italy ข้อ 5 ค่ะ People in France speak French อ่ะกรรมคือ French นะคะ เอา French ขึ้นมาก่อนค่ะ ก็จะเป็น French is นะคะ verb 3 ของ speak คือ spoken เหมือนเดิมค่ะ ก็จะเป็น French is spoken ใส่ in เข้าไปเลยค่ะ ตามด้วยประเทศค่ะ ก็จะเป็น French is spoken in France ก็คือภาษาฝรั่งเศสถูกพูดในประเทศฝรั่งเศสนั่นเองค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบฝึกหัดแรกนะคะ อันนี้อยู่ในรูปแบบของ present simple นะคะ ไปดูแบบฝึกหัดที่2เลยค่ะ ตัวนี้เป็นแบบฝึกหัดที่ 2 นะคะ แต่ว่าตัวนี้เราจะเปลี่ยน tense นิดนึงค่ะ เราจะเปลี่ยนจาก present เป็น past นะคะ เดี๋ยวมาดู past กันเลย past ตัวนี้นะคะ เราจะเดี๋ยวให้ดูที่เป็น active ก่อน เหมือนเดิมนะ active ก็คือประโยคที่ประธานเป็นผู้กระทำนะคะ โครงสร้างจะเป็นประธานตามด้วยกริยาช่องที่ 2 นะคะ ถ้าเป็น active นะคะ ตามด้วยกรรมเหมือนเดิม ส่วน passive นะคะ เนื่องจากเป็น past นะคะ จะเอากรรมใน active ขึ้นมาเป็นประธานใน passive เหมือนเดิมนะคะ ส่วน be ตรงนี้เนื่องจากเป็น past นะคะ เราจะไม่ได้ใช้ is am are เหมือน present is am are จะถูกเปลี่ยนเป็น was were นะคะ เราจะใช้เป็น was were และยังคงเป็น verb ช่องที่ 3 เหมือนเดิมนะคะ เป็น was were บวก verb 3 นะคะ ตัวนี้ มาดูข้อ 1 กันเลยค่ะ Jason rented DVDs อ่ะ อันนี้คือมีประธานเป็น Jason มีกริยาเป็น rented แล้วก็มีกรรมเป็น DVDs นะคะ เหมือนเดิมค่ะ ย้ายกรรมขึ้นมาก่อนก็คือเอา DVDs ขึ้นมาก่อนนะคะ ทีนี้ตามด้วย was were นะคะ ทีนี้เนื่องจาก DVDs เป็นพหูพจน์กริยาเราจะใช้เป็น were ค่ะ ตามด้วยช่องที่ 3 ของคำว่า rented อ่ะ ก็ยังคงเป็น rented เหมือนเดิมนะคะ เป็น rent rented rented เพราะตัวนี้เป็นตัวที่เติม ed ค่ะ ตรงนี้จะมีการระบุด้วยการใส่ by เข้าไปนะคะ ก็คือมีการระบุเป็นชื่อคนค่ะ ตัวนี้จำเป็นต้องใส่ by เข้าไปนะคะ เพื่อระบุว่ากระทำโดยใครค่ะ ก็จะกลายเป็น DVDs were rented by Jason ก็คือ DVD ถูกเช่าโดย Jason นั่นเองค่ะ ต่อไปข้อ 2 ค่ะ Tina made chocolate cake อ่ะมี Tina เป็น subject มี made เป็น verb แล้วก็ chocolate cake เป็นกรรมค่ะ ย้ายกรรมขึ้นมาก่อนเลยค่ะ ก็เอา chocolate cake ขึ้นมาค่ะ ทีนี้เนื่องจาก chocolate cake ตัวนี้จะนับไม่ได้นะคะ verb to be ที่ใช้จะใช้เป็น was นะคะ made เป็น verb ช่องที่ 2 ค่ะ verb 3 ก็เป็น made เช่นเดียวกันค่ะ เป็น make made made นะคะ อันนี้ใส่ by ค่ะ เพราะว่าต้องการจะระบุว่าถูกทำโดยทีน่านั่นเองค่ะ ก็ใส่ทีน่าเข้าไป ก็กลายเป็น chocolate cake was made by Tina ก็จะแปลว่าเค้กช็อกโกแลตค่ะ ถูกทำโดยทีน่านั่นเอง ข้อ 3 ค่ะ Kate found a coin อ่ะมี Kate เป็น subject มี found เป็น verb แล้วก็มี a coin เป็นกรรมค่ะ ย้ายกรรมขึ้นมาค่ะ คือ a coin นะคะ เหรียญเดียวค่ะ เราใช้กับ was ค่ะ ส่วน found เป็น verb ช่องที่ 2 verb ช่องที่ 3 ก็ยังคงเป็น found เหมือนเดิมค่ะ เป็น find found found นะคะ by อ่ะ ก็ใส่ Kate เข้าไปค่ะ เป็น a coin was found by Kate ก็จะแปลว่าเหรียญหนึ่งเหรียญเนี่ยถูกพบโดย Kate ค่ะ ข้อ 4 ค่ะ Mark bought a new cell phone อ่ะ มี Mark เป็น subject ค่ะ มี bought เป็น verb แล้วมี a new cell phone เป็นกรรมค่ะ เอากรรมขึ้นมาค่ะ เอา a new cell phone ขึ้นมาค่ะ bought เป็น verb ช่องที่ 2 นะคะ เราก็ใช้ตัวเดิมค่ะ เนื่องจากเป็น by bought bought เหมือนเดิมนะคะ อันนี้ cell phone เครื่องเดียวใช้กับ was เหมือนเดิมนะคะ ตามด้วย by ค่ะ by Mark ก็ใส่ Mark เข้าไปเลยค่ะ ก็จะเป็น a new cell phone was bought by Mark ก็จะแปลว่าโทรศัพท์ใหม่เครื่องนี้ถูกซื้อโดย Mark นั่นเองค่ะ ข้อ 5 ค่ะ Kelly lost some money อ่ะ มี Kelly เป็นประธานค่ะ มี lost เป็น verb แล้วก็มี some money เป็นกรรมค่ะ ก็เอาคำว่า some money ขึ้นมาเลย ตามด้วย verb to be คือ was นะคะ เนื่องจากคำว่า some money นับไม่ได้ lost เป็น verb 2 นะคะ verb ช่องที่ 3 ก็ใช้ lost เช่นเดียวกันค่ะ เป็น lose lost lost นะคะ ตามด้วย by ค่ะ แล้วใส่ชื่อคนก็คือ Kelly เข้าไปค่ะ ก็จะเป็น some money was lost by Kelly ก็คือเงินจำนวนหนึ่งเนี่ยถูกทำหายโดย Kelly นั่นเองค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นรูปแบบ passive ของตัวที่เป็น past simple นะคะ เดี๋ยวไปดูแบบฝึกหัดต่อไปค่ะ ตัวนี้จะเป็นสำหรับสมาชิกนะคะ ต่อไปค่ะ ตัวนี้จะเป็นการเติมกริยาที่ถูกต้องเข้าไป อย่างที่บอกค่ะ passive นะคะ จะเน้นเป็น verb ช่องที่ 3 เสมอนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องเปลี่ยนกริยาเป็น verb ช่องที่ 3 ทั้งหมดค่ะ อย่างข้อ 1 ค่ะ the sweater was อ่ะ มีกริยาคำว่า make มาให้ เราต้องเปลี่ยนจาก make เป็น made นั่นเองค่ะ ข้อ 2 ค่ะ The window was อ่ะ อันนี้ break เราจะเปลี่ยนจาก break เป็น broke และ broken ค่ะ เราใช้เป็น verb ช่องที่ 3 คือ broken นะคะ ข้อ 3 ค่ะ rice is grow อ่ะ grow เป็น verb 1 ค่ะ ผันเลยค่ะ เป็น grow grew grown ค่ะ verb ช่องที่ 3 คือคำว่า grown นะคะ ข้อ 4 ค่ะ Spanish is speak ค่ะ speak spoke spoken อ่ะ verb ช่องที่ 3 คือ spoken นั่นเองค่ะ ข้อ 5 ค่ะ The camera was เป็นคำว่า buy ค่ะ เป็น buy bought bought ค่ะ verb ช่องที่ 3 คือ bought นั่นเองค่ะ 6 ค่ะ The letter is being write เราจะเปลี่ยนเป็น verb 3 ค่ะ เป็น write wrote written อ่ะ เป็น written นะคะ เป็น verb ช่องที่ 3 ค่ะ 7 Some money was อ่ะ find ตัวนี้ค่ะ เราจะเปลี่ยนเป็น verb 3 ค่ะ เป็น find found found นะคะ 8 ค่ะ DVDs were อ่ะคำว่า rent ค่ะ rent คำนี้ไม่ได้มีการเปลี่ยนรูปนะคะ แต่จะเป็นการเติม ed เข้าไปค่ะ เป็น rented ข้อ 9 ค่ะ These pictures were เป็นคำว่า draw นะคะ เป็น draw drew drawn นะคะ อันนี้ verb 3 เป็นคำว่า drawn นะคะ 10 ค่ะ Spaghetti is คำว่า eat ค่ะ eat ate eaten ค่ะ เราใช้เป็น eaten เป็น verb 3 นะคะ 11 Was the alarm clock อ่ะ เป็นคำว่า set set คำนี้นะคะ จะเป็น set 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 อ่ะ จะเป็น verb ที่เขียนเหมือนกันหมดเลยค่ะ เป็น verb ที่ไม่ปกตินะคะ คงรูปค่ะ 12 ค่ะ Where were the gloves อ่ะ อันนี้เป็นคำว่า lost นะคะ เป็น lose lost lost ค่ะ ตัวนี้จะแปลว่าทำหายนะคะ ต่อไป 13 ค่ะ Has this house been อันนี้เป็นคำว่า sell ค่ะ verb 3 เป็น sell sold sold ค่ะ ใช้คำว่า sold นะคะ ที่แปลว่าขายค่ะ 14 ค่ะ When was this house built อ่ะ built ตัวนี้ค่ะ เป็น built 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 อ่ะ อันนี้เป็นตัว t นะคะ ที่แปลว่าสร้าง 15 ค่ะ The fish were อ่ะ อันนี้เป็นคำว่า catch ค่ะ เราจะเปลี่ยนจากคำว่า catch เป็น caught อ่ะ C A U G H T นะคะ caught ที่แปลว่าจับค่ะ ต่อไป 16 ค่ะ The door was อ่ะ นี่เป็นคำว่า lock ค่ะ lock คำนี้ไม่ได้มีการเปลี่ยนรูปนะคะ จะเป็นคำที่เติม ed เข้าไปค่ะ 17 ค่ะ My car was อ่ะ เป็นคำว่า steal ค่ะ steal ก็ผันเป็น steal stole stolen อ่ะ เพราะฉะนั้น verb 3 ก็จะใช้เป็นคำว่า stolen ค่ะ 18 A hole is being dig อ่ะ dig ตัวนี้แปลว่าขุดนะคะ verb 2 verb 3 จะเป็น dig dug dug ที่แปลว่าขุดค่ะ 19 ค่ะ The report was do ค่ะ เปลี่ยนเป็น verb 3 ค่ะ เป็น do did done ค่ะ ใช้ done เป็น verb 3 นะคะ 20 ค่ะ These exercises were ค่ะ เป็นคำว่า finish ค่ะ finish คำนี้ไม่ใช่คำที่เปลี่ยนรูปนะคะ จะเป็นคำที่เติม ed เข้าไปค่ะ เพราะฉะนั้นเป็น finished ที่เติม ed ได้เลยค่ะ